โอ้ยพี่โอ๊คได้รถใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ่าจัดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับมาครับกล้องมาเลย นี่นะใหม่ล่าสุด อ่าโชว์เลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ Oak LED นะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับฝนตกเพิ่งหยุดเราก็มีเวลามาถ่ายคลิปกันนะครับ ก็เป็น <coughs> Honda Honda สายทัวริงนะครับ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่นะมากล้องเลยดูเลย Honda นะครับ ADV นะนี่นี่นี่ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นรถที่ร้านนะครับสเต็ป โมไฟนะครับนี่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละจุดเลย นะครับ ตัวเล็กก่อนจะเป็นมินิยี่สิบวัตต์นะครับ มินิยี่สิบวัตต์นะครับ พร้อมขาตรงรุ่นนะครับ ไฟต่ำแสงเหลือง ไฟสูงแสงขาวนะครับ ส่วนคู่บนครับ ผมจัดใส่นะครับมินิสามสิบวัตต์ตัววัตต์เต็มนะครับ รุ่นไฟสองสีนะครับ ก็คือไฟต่ำเนี่ยจะเป็นแสงขาวนะครับ ส่วนไฟสูงเนี่ยเขาจะเติมเหลืองขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดปิด รีวิวให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับขายึดก็เป็นของที่ร้านเหมือนกันนะครับแบรนด์ OAK นะครับ ตรงรุ่นทุกจุดเลยนะครับนี่ ไม่มีหลุดนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ดูสปอตไลท์นะครับ อ่า ดูขายึดนะครับ เห็นไหม แน่นทุกจุดอ่ะกล้องดูหน้ารถเลยครับ มาดูเลย นะครับ ไฟสูงแสงขาวนะครับ ไฟต่ำแสงเหลืองนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ฝนตกตอนนี้เพิ่มทัศนวิสัยอย่างดีเลยครับ แล้วก็ตัวคู่บนครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ไฟสูงนะครับ นี่เห็นไหมจะเติมเหลือง งานแท้นะครับ งานแท้ที่ร้านผมเท่านั้นนะครับ นี่นะ มาเดี๋ยวกล้องมาเลยครับ กล้องมาดูเลย มาดูที่สวิตช์เราก่อนครับ นะครับ ก็ตัวนี้อ่าเดี๋ยวไล่ทีละจุดเลย ตัวนี้เป็นชุดสายไฟนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์รีเลย์นะครับ ผมก็แปะไว้ตรงกระปุกน้ำมันเบรกนี่เลยนะ <coughs> อันนี้ก็เปิดปิดนะครับ เปิดปิดไฟต่ำแสงเหลืองนี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เปิดปิดไฟต่ำแสงเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟสูง นะครับ ดูระยะนะ ดูระยะจากหน้าจอได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงชิวหน้านะครับ ดูระยะไฟนะครับ สังเกตได้ว่าไฟสูงเนี่ยไกลพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวปิดคู่นี้ก่อนแล้วดูไฟต่ำของตัวมินิสามสิบวัตต์นะครับ ตัววัตต์เต็มนะครับ เห็นไหมครับ ไฟต่ำนะครับ นี่สวิตช์ผมนะครับ ยึดตรงที่ประกับแฮนด์เลยครับ ไฟสูงครับ เห็นไหมครับ จะเติมเหลืองขึ้นไปนะครับ ตรงที่ปลายแสงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับ อ่า แสงเหลืองจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วยมองเห็นในระยะไกลนะครับ นะครับ แล้วถ้าเปิดสูง เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม อีกเท่าหนึ่งเลยนะ นี่ตรงรุ่นนะครับ ชุดนี้นะเดี๋ยวดูดูตัวติดตั้งนะครับนะกล้องมาเลยครับ เห็นไหมครับตำแหน่งติดตั้งนะครับ ผมก็สวิตช์ที่ร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของที่ร้านจะปรับองศาได้นะครับ ยึดพอดีเลยครับ เห็นไหมครับ เข้าประกับแฮนด์ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีหลุดนะครับ แข็งแรงนะครับนี่ แล้วก็แม่นต่อนิ้วมือครับนี่ ไม่ว่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังสามารถควบคุมได้นะครับ ไม่ต้องไปเจาะไปฝังให้มันเสียรถนะครับ ปลอดภัยครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะ ชุดนี้ผมว่าจบนะ สายทัวริงตัวเล็กอ่ะ เอ ดี วี เนี่ยเหมาะเลยนะครับ จบสุดแล้วนะครับนี่ ดูนะครับนี่ระบบไฟเห็นไหมครับ ต่ำเหลืองสูงขาวนะครับ ชุดนี้ก็ราคาไม่แพงครับ มาที่ร้านได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าอยากใส่รุ่นไหนนะครับ ชุดสายไฟผมมีสำเร็จทุกรุ่นแล้วตอนนี้นะครับ พร้อมจำหน่ายเลยครับ เห็นไหมครับ ติดได้นะครับ เปิดได้เห็นไหม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ร้านผมอยู่ไหนอ่าถ้าจะมาหาผม ร้านผมอยู่ตลาดบ้านหม้อนะครับ ร้านปานทิพย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรืออีกร้านหนึ่งป้ายหน้าร้านก็บริษัท Oak LED เลเซอร์ ไลท์ติ้ง นะครับ อยู่สี่แยกบ้านหม้อครับ มาจากปากคลองตลาดเลี้ยวซ้ายสะพานพุทธนะครับ แล้วก็วิ่งเส้นอาชีวะเสาวภาถึงสี่แยกบ้านหม้อแล้วก็ไม่ไกลจากร้านผมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้รับชมกันอีกครับ สวัสดีครับ